เข้าห้องน้ำค่ะ
เรียกด้วยเรียกบ้างนี่ของใครอ่ะของปั๊บ
ของกีค่ะ
ฮะมึนไหม
ไม่ครับ
กันนะ
เล่นกี่เรื่อง
เล่นสองเรื่องครับ
โอเคอันนี้แค่หัวท้ายนะ
ครับ
ครูค่ะตอนเล่นครูคอยพากหน่อยได้ปะ เขาแบบเอ้ยเขาไม่ได้
ด้านนู้นด้านนี้อะไรเงี้ยเหรอพอดี
เดี๋ยวยกเตียงมาก่อน ของเรามีเตียง
แอบกินได้ไงอ่ะ กินตอนเรียนน่ะ ไม่ทำงั้นน่ะ
บ่อยๆคนอะ
ไปเร็ว
เรียนอะไรอ่ะ
ไปเอาซ้อมเขาเลย
พี่ครูเดี๋ยวแบบเวลาตอนนี้แบบ
อันนี้ใครซ้อมของใคร
โพสท่าของพี่เปาอะแบบเวลาโพสท่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า โยโย่พี่ปั๊มอะถ้ากินมาอยู่ฝั่งนี้พี่ก็ไปฝั่งนี้สลับกันเข้าไปไม่คือเดินสวนกันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ปาเนี่ยซ้อมไปด้วยแล้วบอกไปด้วย เดี๋ยวงง
บอก
ห้องใครอ่ะ
มันเริ่มยังไงนะคะ
อ๋อพี่ต้องก่อน
อ้าวทุกคนครูบอกอีกที เวลาเล่น บริเวณนี้บริเวณที่สว่างเอาฟังนะลูกนะ สว่างไปถึงช่วงนี้ ประมาณนี้อย่าให้เกินนี้ แล้วเวลาเล่นพึงรู้ไว้ว่า มันจะมี กล้องที่รับเราได้ทะแยงอยู่ เวลากล้องจะรับเนี่ย สมมุติว่าอานัทยืนกู๊ดยืน ถ้ายืนอยู่เนี้ยพยายามเปิดตัวหัน 45 อย่างที่ครูบอกทุกที อย่างนี้ด้านนี้ ถ้าเราเห็นหางตาเราเห็นกล้องกล้องก็เห็นเรา ก็จะเห็นนัด ด้านนี้ก็จะรับกล้องนี้รับ ถ้าสมมุติเกิดการมีเคลื่อนไหวอะไรยังไง กู๊ดเกิดเปลี่ยนมาด้านนี้ปุ๊บกล้องไหนรับกู๊ด กล้องนี้กล้องไหนรับนัดมันเปลี่ยนกันแล้วเห็นป่ะพยายาม 45 องศาไว้ 45 องศาไว้งงไหม เพราะแนวมันจะเป็นอย่างนี้ โอเค เอาพี่ปั๊มเอานี้เลยแล้วด่วน ด่วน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 
ไม่มีดอกกุหลาบเหี่ยวครับ
เพลงกินเบอร์อะไร
มีแต่ดอกกุหลาบเหี่ยวใช่ไหมเดี๋ยวค่อยไปหาก็ได้ไม่เป็นไร
มันร้องอะไรอะพี่นัชชีแบงเหรอ
เดี๋ยวลองเล่นเล่นเล่นไปก่อนแล้วเพลงมันจะจบตรงไหนก็ ตรงนั้นแหละ อ้าวบอก ฉากแรก
เปิดตั้งแต่แรก
เดินมา
เปิดตั้งแต่แรกเลย
จากข้างใน
นั่งรอปั๊มอยู่วะ
เดินมา
เลย
เดินไปด้วยกัน
สวนสาธารณะเดินมาด้วยกัน ไป ยืนบอกนะ
ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ปึ๊บ
เขาบอกว่า เฮ้ยเดือนนี้วันหยุดเยอะมากเลยอะ
ค้างไว้ตรงเนี้ยตรงสว่างสว่างเนี่ย แสงโดนหน้าไหมเรารู้สึกได้ว่าแสงโดนหน้า
แล้ววันนี้ วันหยุดเยอะมากเลยอะ
ประมาณนี้
วันนี้วันหยุดเยอะ
โอเค
เออ เดือนนี้วันหยุดเยอะมากเลย
มันหวานกันนะ
จะไปอ้าวไหนบอกให้ปั๊มโกโก้
ไม่ใช่มันไม่ใช่แต่ว่าเฮ้ยเจ้าชู้มันก็รักอ่ะเปลี่ยน character แต่ว่ามันไม่ใช่ ไม่ได้คุยกับเพื่อน
อ๋อ
นี่วันนี้มันอยู่ในแต่มันมีความก้มกิ่งของมันอยู่
เฮ้ย วันนี้วันหยุดเยอะมากเลยเฮ้เฮ้
What's up man What's up man
วันนี้วันหยุดเยอะมากเลย
เออ
จะไปเที่ยว เดือนนี้วันหยุดเยอะมากเลย เราไปเที่ยวเขาหรือไปทะเลกันดีไหม
อะไร
อ้าว
ยังไม่พูดอีก
เอาบทให้เขาเอาบทให้เขา
ไหนอ่ะอันนี้เหรอ
ไม่ใช่นะ
อย่าเลยนะคือตอนนี้กู๊ดมาด้วยอารมณ์แบบว่านัดมาที่เนี่ย <laughs> ไม่ได้มาชวนเดินเที่ยวไอ้นี่ก็นึกว่าชวนเดินเที่ยวคือจะมาบอกเลิก พอเขาบอกไปเที่ยวอ๋อเหรออย่างแหมเที่ยวอะไรแล้วช่วงนี้มันก็เก็บเงินเก็บทองอย่างนี้เขาบอกไปหน้าไปนู่นไปนี่
เฮ้ย
มา อะไรอะไรดูของครูก่อนได้มา
จะวางไว้ไหนอ่ะ
ดูของครูก่อนก็ได้
ครับเสร็จแล้วก็บอกว่า
เออ
เดือนนี้ยังไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไว้แบบเที่ยวในประเทศแล้วกันเอาไว้เดือนหน้า
ไม่ใช่ละ
จะพาไปเที่ยวต่างประเทศ
พูดไปเขาก็โอ้อย่าเลยเก็บเงินอ่ะยืนอยู่นี่ลูกยืนอยู่กับที่ อย่าเลยเก็บเงินเก็บทองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ พูดอะไรไปนะเหมือนกับแบบไม่เอาหน้าไปหน้าปั๊มพยายามอ้อนวอนไปหน้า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 อะไรเงี้ยนะไปหน้า
เออไปเถอะไปเถอะนะนะ
เออนะถ้าสนุกอะไรอย่างงู้นอย่างงี้พูดไปปุ๊บเสร็จ
อืม
ปั๊ม
ปั๊ม เราเลิกกันเถอะ ทำไม
ทำไมอ่ะ
เรา คิดดูแล้วอะเราสองคนคงไปด้วยกันไม่ได้หรอก
เย้
ไปกันไม่ได้
อ๋อเอาไม่ใช่
อืมเงียบไป
เออเงียบไป
แล้วก็เพลงก็ดังขึ้นมาเลย
โอเค
เขาก็หัวเราะ
ให้เขาเดินไปก่อนเขาเดินไปสิ ไปไหนอะกูเดินไปไหนนะ
ฝั่งนี้ค่ะ
เอา
ครูจะจำไม่ได้แล้วไปฝั่งนี้เอาบทมา
ต้องฝั่งนี้ด้วยเหรอ
ฝั่งนี้
ปือเสร็จ หัวเราะ
<laughs> ฮ่า
มาเจอ
ออกไปเลยพี่ไปฝั่งนู้นเลย
ใช่หรือ
แล้วเปิดเพลง
ใช่ค่ะ
น่าจะอ๋อเหรอ
แล้วพี่กูก็ย้ายไปตรงโน้นไม่ใช่เหรอหนูเดินมานั่งนี่
มา เดี๋ยวนะนั่งเลยป่ะ
ไม่เอาเพลงนี้
พูดออกไปด้านนู้นก็ได้ไม่เป็นไรออกแล้วสวนกับกรีนเลย
สวนกันเลยค่ะ
แต่กรีนมา กรีนมาไปกูดูไว้นะลูก ไป
เพลงที่หนึ่งน่ะ
ไปไปไป
เฮ้ย
โอเค เขาก็จะจีบกันไปกันมา
ดอกไม้อ๋อกินลุกขึ้น
แล้วไงต่อ
หนูหยิบเลยใช่ไหมคะ สองมือสองมือ
ก็คล้องอะไรกันไป
เนี่ย
แล้วกู๊ดไปโผล่ตรง กู๊ดไปโผล่ตรงไหน
ยังครับ
อ๋อยังไม่โผล่อ๋อแบกของมา ปึ๊บด้วยความรวดเร็ว ช้อปปิ้งกัน happy มีความสุข
ไงต่อคะ
หัวเราะเยาะดูหนัง
อ๋อเออใช่
แล้วไงดูทีวีปึ๊บหวานซบไหล่ปึ๊บ
น้ำเสริม
เดินร้องเพลงมาเขานอนหลับอยู่หรืออะไรมาปึ๊บ ร้องก็คนดูหรืออะไรมิวสิกวิดีโออ่ะ อย่ามิวสิกวิดีโอจะมาแบบว่ากับกล้องมันก็ได้ย้ายเข้าใจป่ะหันมอง
เขินครับ
อ่ะก็เล่น มิวสิก พูดกับผู้หญิงมีผู้หญิงคนยืนอยู่ตรงนั้น
สู้
อ้าวกลับมา
โอ้ยผู้หญิงอะไรพี่ตะกล้องผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิงอยู่ในนั้น พูดกับผู้หญิงผู้หญิงสวยเหมือนกันหมดปึ๊บเสร็จยังไง
หนูเดินมา เอาดอกไม้มาให้หนูค่ะแต่หนูไม่เอา
ใช่เวลาผ่าน ดอกไม้ปึ๊บทำยังไงอย่างนี้ก็โดนบังไหมโดนบังไหมโอเคอ้าวดอกไม้ให้ ไม่รับดอกไม้เหี่ยวฟืบ กินออกด้านนู้นเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
เพราะเดี๋ยวต้องเดินเข้ามาพี่กูเดินเข้ามา เดินเข้ามาเป็นหลอนๆ
อ๋อโอเค พอเดินไปเสร็จกู๊ดมาเดี๋ยวนี้เขาจะเดินวน
เดินมาพร้อมกัน
เฮ้ยจำเนื้อไม่ได้
เดินมาพร้อมกัน
พี่ปั๊มอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะ
ปึ๊บมาพอเสร็จประกบเดิน
เดินมาประกบคู่นี่เลยพี่
โอเค
แล้วเดินเป็นวงกลมพี่เดิน
วนรอบเขา เดินตามตอนแรกพุ่ง
รอบ
อ๋อรู้แล้ว เดินไปปึ๊บ
ว่าจะเดินสวนกันอีกใช่
กู๊ดไปเตรียมตรงนี้เลยกู๊ดกับกรีนพอออกไปมาด้านนี้ แล้วเดินตรงไปหาเขา
อ๋อค่ะ
อย่ามาเยอะอ้าวเดินเหมือนบุกเข้าไปแล้วค่อยถอยหลังไปอย่าเพิ่งรีบให้เขามาใกล้ก่อนให้เขามาใกล้ยังไม่เห็น อ้าวไปก็มาอย่าเพิ่งให้ไปใกล้ๆอ้าวไปถอยปึ๊บปึ๊บอ้าวหยุดพอพอพออ้าวหมุนรอบถูกต้อง
ร้อน ร้อน
ฉันเป็นผู้หญิงสวยนะโค้ชฉันเป็นผู้หญิงสวยในหัวของเธอ เธอจะต้องหลอกหลอนปึ๊บเสร็จ ยังไงแล้วแยกย้ายหนึ่งรอบเสร็จแยกย้ายไปไหน
ไปไหนอะคนละฝั่งอะไร หนูว่าจำไม่ได้
แล้วไงต่ออ่ะ
มันจะไปโพสอะไรใช่ไหม
มันคนละฝั่งแล้วแบบว่าพี่กู๊ดโพสต์อยู่ตรงนี้ป่ะคะตรงหัวเก้าอี้ป่ะคะ
ยัง
ยังเหรอคะ
ก็ต้องเดินโพสอะคือสองคนที่จะไปโพสสวยตามมุมต่างๆเป็นผู้หญิงสวย
คือปั๊ม คือ